ซึ่งหลังจากใช้ไป สอง อาทิตย์แล้วสำหรับตัว SNAIL WHITE Miracle Serum ก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้นมันเหมือนชุ่มชื่นมากขึ้น ไม่ทำให้หน้าลอกเป็นขุย
หลังจากใช้ไปสองสัปดาห์แรกนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยผิวเราดีขึ้น
เพราะว่าเป็นคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยด้วยแล้วก็เกี่ยวกับรูขุมขนกว้างด้วย
นอนดึกนอนน้อยอย่างเงี้ยพอตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับหลังล้างหน้าเราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยผิวเราก็ดูแบบดูชุ่มชื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนกับไม่โทรมมากเท่าไรนะครับ
ที่เรารู้สึกโอเคฟินแล้วก็รู้สึกชอบมากๆ มั่นใจมากขึ้นก็คือเรื่องของรอยสิวที่เป็นจุดด่างดำบนหน้ามันรู้สึกว่าจางลง
สองอาทิตย์ผ่านไป ติดใจ ชอบกระบวนการตบ และทา ซึมเข้าเร็วมาก และ มันไม่แห้งตึง ครบสามสิบวันไม่ต้องรอมาก